ไปไหนกันคะ
เราจะไปดินแดนเปิดใหม่ แต่เราลงข้างหน้าข้างล่างไม่ได้ ลงนี่ก็ไม่ได้นะคะ
ทำไมลงไม่ได้คะ
ตำรวจจะจับค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชายแดนโครเอเชีย ซึ่งติดกับเซอร์เบียนะคะ เราจะพาทุกคนไปรู้จักดินแดนเปิดใหม่ นั่นก็คือ Liberland มีใครเคยได้ยินเกี่ยวกับดินแดนแห่งนี้มั้งคะ นี่คือธงชาติของ Liberland นะคะ ถ้าใครยังไม่รู้จักตามเรามาเลย นี่คือหมู่บ้านที่เคยมีสงครามนะคะ ชายแดนโครเอเชีย หมู่บ้านแห่งนี้เคยมีสงครามมาก่อน ดูจากสภาพบ้านเรือนที่เคยเกิดสงครามนะคะ จากสภาพบ้านเรือนคือน่ากลัวมาก ที่นี่ไม่ค่อยมีคนอยู่อาศัย ดูจากสภาพบ้านเรือนแล้ว ก็จะมีเถาวัลย์ขึ้นตามบ้านเรือนนะคะ หมู่บ้านแห่งนี้ยังรอการฟื้นฟูอยู่นะคะ แล้วพวกเรามาที่นี่ทำไม ตามมาลุ้นในคลิปด้วยกันเลยค่ะ เราจะออกเดินทางไปดินแดนเปิดใหม่กันค่ะ ตอนนี้ เราเตรียมของแล้วนะคะ เราจะไปดินแดนที่ไม่มีใครรู้จัก คนรู้จักน้อยมาก โอเค ตอนนี้เราเตรียมตัวออกเดินทางกันนะคะ มีน้องหมาป่วยหนึ่งตัว มีวัยรุ่น เหลือน้อยอีกสองคนสามคน เราจะไปดินแดนเปิดใหม่กันค่ะ นี่คือสนามบินฮังการี
คนหลายเนาะ
เรามาส่งสมาชิกของเรากลับบ้าน
คนคือหลาย
หลังจากเราส่งสมาชิกของเราขึ้นเครื่องเสร็จแล้ว เราก็ออกเดินทางจากสนามบินบูดาเปสต์ไปชายแดนโครเอเชียกันค่ะ หลังจากที่เราไปส่งสมาชิกอีกคนหนึ่งกลับประเทศเนเธอร์แลนด์ เราก็ออกเดินทางจากสนามบินบูดาเปสต์ไปโครเอเชีย ระยะทางก็ ห้าร้อย กิโลเมตรนะคะ ระหว่างทางก็ เจอ หลากหลายเรื่องราวใช่ไหม ตอนนี้เราก็จะจ่ายค่าผ่านทางของประเทศโครเอเชีย นะคะ อันนั้นก็คือ อันนั้นธงโครเอเชีย เราจะจ่ายค่าผ่านทางเพื่อจะเข้าไปประเทศโครเอเชีย โครเอเชียเป็นเขตติดต่อประเทศฮังการี
ประมาณเท่าไหร่
ห้าร้อยกิโลห้าร้อยกิโลเมตรเนาะจากฮังการีมา อืมจ่ายค่าผ่านทาง
การเดินทางของเรายังโอเคอยู่ เอมมี่เดซี่ <laughs> เดซี่ก็โอเค เอมมี่ก็โอเค ป๊าป๊าก็โอเค
Daisy check passport or not? Nee, don't have to check.
อันนี้ ดู
Daisy don't check.
น้องหมาก็ผ่านได้ น้องหมาก็ไม่ได้ ไม่ได้ตรวจนะคะ ไม่ได้ตรวจพาสปอร์ต จากฮังการีเข้าสู่ประเทศโครเอเชีย น้องหมาสามารถเข้าได้ เมื่อก่อนนี้เราเข้ามาโครเอเชียกันเมื่อแปดปีที่แล้วเนาะเขาจะตรวจพาสปอร์ตน้องหมา
But now easy take everybody, huh?
Yeah yeah
Your niece can go
อ่าฮะ
without uh, only simple. Nee, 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 nee.
แล้วก็ตรวจพาสปอร์ตน้องหมาวีซ่าท่องเที่ยวก็ไม่สามารถเข้าประเทศโครเอเชียได้นะคะ เมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้คิดว่าเขาเป็นประเทศที่เปิดแล้วเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนพาพี่สาวมา
Yeah, but uh, your visa, you also can go.
Yeah
Yeah.
เมื่อก่อนพาพี่สาวมาพี่สาวมีวีซ่าท่องเที่ยวพี่วีซ่าเยี่ยมญาติ ไม่สามารถเข้าประเทศโครเอเชียได้ แต่ตอนนี้สามารถเข้าโครเอเชียได้ น้องหมาก็ไม่ต้องตรวจนะคะ ประเทศนี้อุโมงค์เยอะมาก อุโมงค์ใต้ดินไม่ใช่อุโมงค์ใต้ดิน อุโมงค์ใต้ภูเขา รุม อันนี้คือด่านที่สี่ที่เราจะมาจ่ายนะคะ ยังไม่รู้ว่าด่านนี้กี่ยูโร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ากี่ยูโรด่านเมื่อกี้หกยูโรสี่สิบเซนต์ five ยูโรยะ
Yeah. Yeah, thank you.
ด่านนี้ห้ายูโรนะคะ สี่ด่านละ
Can you put inside?
Yeah.
ราคาน้ำมันที่โครเอเชีย ห้าสิบ ยูโรได้ สามสิบห้า ลิตรนะคะ ก่อนที่เราจะออกเดินทางกันต่อค่ะ
โครเอเชีย and what อันนี้
And the blue one is the, I think, from Zagreb. And the city flag.
เรามาถึงแล้วนะคะ สภาพตอนกลางคืนก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราจะพาไปดูว่าเป็นยังไง สวัสดียามเช้าจาก Riverbed เมื่อคืนเรานอนกันที่นี่นะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเรามาถึงดึก เราจะเห็นเต็นท์ที่กางอยู่ แสดงว่าหลายๆคนยังไม่ตื่นนะคะ เพราะตอนนี้ก็เจ็ดโมงเช้า ที่นี่เป็นชายแดนโครเอเชีย และหมู่บ้านที่เราอยู่ ก็เคยเกิดสงครามภายในมาก่อนนะคะ นี่คือที่ทำการของเราค่ะ เราจะให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง นี่ดูสภาพโดยรอบ เรายังอยู่กันที่ประเทศโครเอเชียนะคะ อันนี้คือกองบัญชาการของเรา ที่ทำกิน ห้องครัว หลายๆคนนอนหลับ <laughs> สวัสดีเจ๊ หลับไหมเมื่อคืน
กูทวนทวด
เอ้ยขนทวนทวน เดี๋ยวเราจะให้ดู อันนี้น่าจะเป็นโรงนาเก่านะ อันนี้จะเป็นโรงนาเก่า มีจักรยาน มีอะไรให้ เดี๋ยวเรานอนกันที่ไหน เมื่อคืนนี้เรามาถึงดึกเนาะ นี่เต็นท์ที่เรานอนกัน เดี๋ยวให้ดูข้างใน เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนที่ไหนต่อค่อยว่ากันอีกทีนึง บนรถหรือว่านอนเต็นท์ สภาพ เรานอนกันในนี้นะคะ เมื่อคืนนี้ น้องหมาก็นอนนี่ ว้าว เทซี่จะไปที่บนเดน ระหว่างที่เรารอสมาชิกคนอื่นตื่นนะคะ เราก็จะพาสำรวจที่ที่เราอยู่กันก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปสำรวจ Liberland ดินแดนเปิดใหม่นะคะ เขาบอกว่าที่นั่นเป็นประเทศเปิดใหม่ ที่เขาต้องการสมาชิกมาอยู่ที่นี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรารอสมาชิกเราตื่นก่อน ก่อนที่เราจะออกเดินทางกัน ดังนั้นเราจึงมาสำรวจบริเวณที่เราอยู่กันก่อนค่ะ ว่าน่ากลัวแค่ไหน นี่คือบริเวณที่เราอยู่กันนะคะ อันนี้ทางไปห้องน้ำ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นบ้านเก่าหรือโรงนาเก่า แต่คิดว่าน่าจะเป็นโรงนา โรงฟาร์มอะ โรงฟาร์มเก่า นี่เครื่องไม้เครื่องมือนะคะ แต่สมาชิกของเรายังไม่ตื่นกัน มาจากหลากหลายประเทศมาก ทั้งสวิตเซอร์แลนด์ เดนมาร์ก และก็โครเอเชีย เราก็มาจากเนเธอร์แลนด์นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะให้ดูห้องน้ำ สภาพห้องน้ำ นี่คือสภาพห้องน้ำนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะเปิดไฟก่อน อันนี้คือสภาพห้องน้ำข้างนอกว่าน่ากลัว ข้างใน ข้างในน่ากลัวยิ่งกว่าอีกใช่ไหม นี่ดู ดูน่ากลัวแค่ไหน สภาพห้องน้ำ ในนี้ก็น่าจะมีคนนอนเนาะเขามีมันมีคนนอนอยู่ข้างใน เราจะถ่ายแค่นี้พอเนาะ เพราะว่าเขานอนอยู่ข้างในเราจะไม่เข้าไปนะคะ แต่คือบอกเลยมันน่ากลัว เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน เราจะไป Liberland Liberland นี้เป็นดินแดนเปิดใหม่นะคะ ที่ไม่มีใครรู้จักเขาจะเป็นประเทศเปิดใหม่ พวกเราหลายๆคนจะไปเปิดประเทศใหม่กันค่ะ ไม่กล้าพูดเสียงดังเพราะว่าเขานอนกันอยู่
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูเพื่อนๆกันก่อนค่ะ ว่าเขาตื่นกันหมดหรือยัง เพราะว่าหลังจากอาหารเช้านี้ เราก็จะเข้าไปสำรวจดินแดน Liberland กันนะคะ ว่ามันอยู่ส่วนไหนของประเทศค่ะ
สถานที่ทำการของเรา เหมือนที่ก่อสร้างบ้านเราเลย เราคิดว่าเรามาเข้าค่ายพักแรมกันนะคะ เราชอบตรงนี้มาก ที่ล้างจาน ตอนนี้เจ๊เรากำลังล้างจานอยู่ โอเคไหมเจ๊หันหน้ามาหน่อยสิ
ล้างกระติกเขามันเหี่ยใส่
เออ
กระติกมันนั่นบ่ได้ล้างจักเที่ย
เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกัน ตอนนี้ยังเช้าอยู่ ชอบมากที่ล้างจาน เขานอนกันอยู่เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูที่ล้างจาน อืม ต่อก๊อกมาข้างนอก มาล้างกันแบบนี้เลย อุปกรณ์ก่อสร้าง โอ้ย เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนั้นกันซิมีอะไร
ดูจากสภาพที่เราเห็นนะคะ ก็จะมีพวกต้นไม้เถาวัลย์เยอะแยะเต็มไปหมด คิดว่าตอนที่เขาเกิดสงครามกัน ที่นี่ได้รับความเสียหายมากเลยทีเดียว เพราะว่าสภาพตึกก็ยังเก่าแก่ทรุดโทรมนะคะ เราไม่สามารถพูดเสียงดังได้เพราะว่าเขานอนอยู่ คือเรามาที่นี่เราไม่ได้นัดหมายกัน เราต่างคนต่างมานะคะ เรามาหลากหลายประเทศมาก แต่ว่าเราจะเข้าไปสำรวจดินแดน Liberland ด้วยกันค่ะ
ตอนนี้เรากำลังผัดข้าวกันนะคะ นี่คือข้าวผัดใส่ไข่ เรามีไข่หน่อยเดียว เราก็ใส่นิดเดียวนะคะ ข้าวเราเริ่มสุกแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ <laughs> เช้าวันนี้ของเรานะคะ อาหารเช้าวันแรก
Get good morning.
อันนี้ทอดปลา
Deze ook op de fiets.
เดี๋ยวเราไปเอาจักรยานกันนะคะ เราจะออกเดินทางไป Liberland กันแล้วค่ะ โอ้โห คลังสินค้าของ เรา
Deze voor Emmy, ja?
อ่ะ
Vrij, hè?
ใครจะเอาคันไหนก็เลือกได้เลยนะคะ เราจะต้องไปจักรยาน ปั่นจักรยานไปกันค่ะ
Ja? Voor Emmy?
หืม เอมมี่สีม่วง
Hele, hele mooie voor Emmy.
มีสีแดงด้วย มีจักรยานสีแดงด้วยนะคะ โอเค
Deze.
เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปดินแดนที่ไม่มีใครรู้จัก เป็นประเทศเปิดใหม่ เราจะไปพัฒนากันไปก่อสร้างกันที่นั่นนะคะ
Here or not? No. And an M, uh, Tammy for you? Which one?
เราก็จะเป็นผู้หญิงไทยสองคนแรกที่เข้ามาในประเทศนี้นะคะ
Wow.
ใช่ไหม
Ik denk deze voor jou, honey. Oké dan, deze honey of niet?
อย่าเดี๋ยว เราไปดูข้างใน
I put some lower or not?
กัน อันนี้จะเป็นโรงหมูเก่านะคะ โอ้ย เป็นฟาร์มหมู นี่ เป็นฟาร์มหมูเก่า มันเป็นฟาร์มเก่าแล้วเขาเอามาเก็บของ เดี๋ยวเราจะไป Liberland กันนะคะ ประเทศเปิดใหม่ ที่ไม่มีใครรู้จักเลย เราจะไปก่อสร้างกันที่นั่นค่ะ อ้าว ทุกคนเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม
ไปไหนคะ
ไปไหนล่ะ
Where you go?
<laughs> เตรียมตัวออกเดินทางกันค่ะ
Where you go, Daisy?
เราจะไปประเทศเปิดใหม่
Daisy
ลิเบแลนด์
Daisy, where you Where you go, Daisy?
Ready to go everyone.
I'm not sure they like honey.
เตรียมตัวออกเดินทางกันได้ค่ะ
Oh, it's still very steep. I don't know where to go also.
เดี๋ยวเรารอสมาชิกของเราก่อนนะคะ บริเวณนี้ก็เป็นโครเอเชียนะคะ ตำรวจโครเอเชียตรวจเราอยู่นะคะ เขาบอกว่าเขาจะไม่ให้พวกเราเข้าไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นดินแดนต้องห้าม เขาไม่ต้องการให้คนอื่น คนภายนอกเข้าไปค่ะ ด้านหน้าของเราที่เห็นก็คือทางเข้านะคะ แต่เขาตรวจเราอยู่ นี่เราแอบถ่ายนะ เพราะว่าเขาไม่ให้เราถ่าย แต่เราก็แอบถ่าย เพราะว่าเราต้องการเข้าไปข้างในค่ะ ระหว่างรอเจรจา
Also live in the Netherlands.
อันนี้เราก็จะเดินตรวจก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไป เขาก็จะตรวจบัตรตรวจอะไรก่อนนะคะ เขาจะตรวจบัตรก่อน ตอนนี้เขาตรวจนะคะ แล้วเขาบอกว่าพี่สาวมีปัญหา บัตรเข้าไม่ได้ นอกจากเข้าไม่ได้แล้วเขายังจะจับไปสถานีตำรวจอีก รู้สึกยังไง
Girls, they have a Dutch
จ้างกูก็บ่ไป
I see as well.
กูบ่มีความ
เขาก็ถามว่าพูดภาษาได้ไหม ภาษาก็พูดไม่ได้เนาะ พูดได้เนเธอร์แลนด์หน่อยนึง ถ้าจับไปก็ไปนั่งดูตากัน แต่ตอนนี้ข้างหลังเขากำลังตรวจกันนะคะ เขากำลังเถียงกันอยู่ แต่เราไม่สามารถถ่ายได้
Citizen of Europe.
หลังจากที่พวกเราเจรจากับตำรวจโครเอเชียอยู่นานหลายชั่วโมงเลยนะคะ เขาก็ปล่อยให้พวกเราเข้ามา แต่มีข้อแม้ว่าเราจะลงจากถนนเส้นนี้ไม่ได้ เราจะต้องปั่นจักรยานไปตามถนนเส้นนี้เท่านั้นนะคะ เพราะเขาบอกว่าดินแดนนี้คือเขตหวงห้าม มันเป็นเขตล่าสัตว์ของพวกคนรวย ดังนั้นถ้าเราเข้ามาที่นี่ เขาจะให้เราปั่นจักรยานตามเส้นนี้ไปเท่านั้น ไม่สามารถลงซ้ายหรือว่าลงทางขวานะคะ เพราะเขาไม่ไว้ใจพวกเรา เขาคิดว่าพวกเราจะเข้าไปสำรวจดินแดน Liberland กันนะคะ ดังนั้นเวลาเราปั่นจักรยานมา รถตำรวจก็จะตามหลังเรามา จริงๆเราก็จะปั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตำรวจอยู่ข้างหลัง และเขาก็บอกให้เพื่อนของเขาที่เป็นตำรวจดักทางข้างหน้าพวกเราด้วยนะคะ ดังนั้นพวกเราจะไม่สามารถลงข้างทางได้เลย แต่เขาบอกว่าเราจะลงได้ก็ต่อเมื่อไปเจอร้านกาแฟอยู่ด้านหน้า มันจะมีร้านกาแฟอยู่ด้านหน้าร้านหนึ่ง เราถึงจะลงได้ นอกนั้นเราไม่สามารถลงได้นี่คือกฎกติกาของเขาก่อนที่เขาจะปล่อยให้พวกเราเข้ามาดินแดนแห่งนี้นะคะ ตอนนี้พวกเราก็ปั่นจักรยานเข้ามาได้หลายกิโลแล้วนะคะ เพื่อที่จะหาทางลงไป Liberland และเราก็มาเจอร้านกาแฟแล้วค่ะ
No, no, this is more or less, was uh, more or less the beginning. Where the cops were was before Liberland even. But maybe it's an access road. There's not many access roads, and that might be the main one.
No.
I don't see the
เรากำลังปรึกษากันนะคะว่าเราจะเข้าไปดินแดน Liberland ได้อย่างไร เพราะที่เราปั่นจักรยานมาเราเจอทางลงแล้ว แต่ว่ามีตำรวจดักทางอยู่ ดังนั้นเราก็เลยปั่นจักรยานเลยมาที่ร้านกาแฟแห่งนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะมาดูลาดเลาในการที่จะเข้าไปสู่ดินแดน Liberland แห่งนั้นนะคะ นี่คือทางที่เราปั่นจักรยานเข้ามานะคะ พวกเราจะอยู่ที่นี่หนึ่งอาทิตย์นะคะ เพราะเขาบอกว่าถ้าเราอยู่ที่นี่ครบหนึ่งอาทิตย์ เราจะได้พาสปอร์ตของ Liberland นะคะ ดังนั้นเราจึงอยากพิสูจน์ว่าดินแดน Liberland อยู่ส่วนไหนของประเทศ ดังนั้นเราจึงมาที่นี่กันค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้พาสปอร์ตจริงไหม ในส่วนตัวของเรา เรามีความรู้สึกว่ามันเหมือนเกม เหมือนเกมที่เราดูกันในหนังนะคะ ดังนั้นสามีเราเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้และก็เป็นคนติดตาม คือสามีเป็นคนติดตามเกี่ยวกับดินแดน Liberland มา เก้า ปีแล้วนะคะ คือคนไทยบอกเลยว่าไม่รู้จักดินแดนแห่งนี้ แต่พวกฝรั่งอ่ะมีหลายคนมากที่รู้จักดินแดนแห่งนี้ ดังนั้นพวกเขาถึงมารวมกันที่นี่ โดยที่ไม่ได้นัดหมาย อย่างเพื่อนชายเราสองคนก็มาจากสวิตเซอร์แลนด์ เราก็มากับสามีและพี่สาวนะคะ
น่าอยู่น่าอยู่ มันก็ไม่แปลกหรอก ที่ใครเขาก็อยากจะได้ที่ดิน โครเอเชียก็บอกว่าเป็นของโครเอเชีย คนที่จะมาสร้างประเทศใหม่ก็บอกว่ามันไม่มีเจ้าของ เราสร้างได้ โอ้ร่มรื่นเนาะร่มรื่นมากเลยอ่ะ อืมต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นมาก อุ้ยเจอเห็ด อุ้ยเราเจอเห็ดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูโหเดี๋ยวเราไปดูเราเจอ อ่ะ เราจะจอดรถไว้ตรงนี้ ระหว่างเราพักนะคะ เราพักกันก่อน เราจะสำรวจพื้นที่ก่อนนะคะ เราก็จะพักกันก่อน
There is an area you could actually cross.
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก Liberland กันหน่อยค่ะ Liberland เป็นดินแดนเก่าของเซอร์เบีย แต่หลังสงครามแล้ว เซอร์เบียไม่ต้องการ ซึ่ง Liberland มีพื้นที่เล็กๆ อยู่ระหว่างเซอร์เบียกับโครเอเชียนะคะ ดังนั้นพอเซอร์เบียไม่ต้องการ นักธุรกิจชาวปาร์คค้นหาดินแดนแห่งนี้และต้องการมาอยู่ดินแดนแห่งนี้เพื่อที่จะมาตั้งประเทศที่นี่ พวกเขาใช้ความพยายามอยู่หลายปีนะคะ ในการก่อสร้างประเทศที่นี่ แต่เขาไม่สามารถสร้างได้เลย เพราะมีปัญหากับตำรวจโครเอเชีย เนื่องด้วยตำรวจโครเอเชียบอกว่าดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนของเขา ดังนั้นถ้านักธุรกิจชาวปาร์คมาลงทุนก่อสร้างที่นี่ ตำรวจโครเอเชียก็จะมารื้อถอนสิ่งก่อสร้างออกไปค่ะ วันนี้พวกเราไม่สามารถเข้าไปดินแดน Liberland ได้นะคะ เพราะว่าตำรวจเยอะเดี๋ยวเราจะกลับที่พักกันก่อน พรุ่งนี้เราจะมาใหม่ค่ะ ตอนนี้สมาชิกของเรากลับมาแล้วนะคะ กลับมาครบทุกคนแล้ว เพราะว่าเรากลับมาก่อน มันเข้าไม่ได้เรากลับมาก่อน ตอนนี้สมาชิกของเราก็ได้กลับมาแล้วสภาพอย่างที่เห็นเลย
Nice road.
พรุ่งนี้เราจะลองไปใหม่ค่ะ เรามีสมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิง
I saw them.
มาจากนอร์เวย์นะคะ
Saw them.